วัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อเบญจพรค่ะ
ค่ะ
อืม
คุณเบญจพรชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อเบนค่ะ
ค่ะ คุณเบนตอนนี้เรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
เอ็น หนึ่ง ค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
นี้ทำงานอยู่ค่ะ
ศึกษาทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นล่ามภาษาญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ อยู่บริษัทอะไรคะ
อ่าอยู่บริษัทซูมิโตโมรับเบอร์ค่ะ
ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับยางรถยนต์นะคะ
ค่ะ อยู่ที่กรุงเทพเหรอคะ
ก็สองที่ค่ะระยองแล้วก็กรุงเทพค่ะ
ค่ะ คุณเบญจพรทำที่กรุงเทพหรือว่าไปไปมามาคะ
ทั้งสองที่เลยใช่ ใช่ไปไปมามาค่ะสองที่
ค่ะ ค่ะ อยากทราบถึงแรงบันดาลใจอะไรคะที่ทำให้คุณเบญจพรอยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์ตลอดจนเมื่อได้มาเรียนแล้วประทับใจอะไรบ้างคะ
ก็เริ่มจากตอนแรกคือบริษัทมีข้อกำหนดว่าควรจะต้องผ่าน เอ็น หนึ่ง สำหรับล่ามอะ
ค่ะ
ก็เลยหาที่แล้วพี่เขาอ่า search ในอินเทอร์เน็ตอะค่ะเขาบอกว่าของอาจารย์แบงค์อะสอนแล้วคือเหมือนกับว่านักเรียนผ่าน เอ็น หนึ่ง ได้เหมือนกับว่าอัตราส่วนค่อนข้างเยอะก็เลยมาลองเรียนดูอะก็พอมาเรียนแล้วคือคำศัพท์อาจารย์ค่อนข้างเยอะอะค่ะแล้วก็มีแบบเทคนิคเสริมอะไรต่างๆเนี้ยมันไม่ใช่ว่าอ่านแค่ในหนังสือเราก็จะได้อะไรเงี้ยบางทีมันเป็นสิ่งที่แบบเหมือนอาจารย์เขาไปเรียนรู้มาด้วย แล้วก็จะมี point ตรงนั้นนะคะที่คิดว่าค่อนข้างชอบ
ค่ะ การที่อาจารย์นัดสอนเสริมในวันหยุดหรือว่าเทสก่อนสอบจริง คุณเบญจพรมีความรู้สึกไงบ้างคะ
อืม อืมอย่างแรกเรื่องการเสริมอะค่ะคือโรงเรียนสอนพิเศษอะค่ะคือถ้ามีเรียนเสริมให้โดยที่แบบว่าเหมือนเป็น service เนี้ยอันเนี้ยคือรู้สึกว่าค่อนข้างดีหนึ่งคือเราก็ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของการเอากำไรมากเลยใช่ไหมอย่างที่สองคือการนัดสอบคิดว่าเรื่องของการเรียนภาษามันก็ควรจะต้องมีการสอบแบบทบทวนไปเรื่อยๆเหมือนกับฝึกตัวเองเพื่อก่อนเข้าสอบจริงเงี้ยค่ะมันก็ทำให้ตัวเราเองแบบเหมือนเตรียมตัวล่วงหน้าไปด้วยเหมือนเตรียมแบบเข้าห้องสอบจริงนะคะ
ค่ะ แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
บรรยากาศในห้องเรียนพอดีเพื่อนห้องนี้คือค่อนข้างเก่งแล้วก็เหมือนกับแบบคึกคักแล้วศัพท์แต่ละคนก็คือเหมือนมาแชร์กันค่ะคิดว่าโอเคเลยแล้วอาจารย์ก็สอนแบบไม่ไม่ได้ง่วงนอนไม่น่าเบื่ออะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าสนุกดีค่ะ
ค่ะ คุณเบนมีอะไรจะฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็เอ่อเห็นอาจารย์ทำงานหนักยังไงก็สู้ๆพักผ่อนด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณเบนคะขอบ
ค่ะขอบคุณ